ค่ะสวัสดีค่ะ เด็กๆเป็นยังไงบ้างคะในสัปดาห์แรกเราก็เจอกันไปแล้วนะคะในวิชาการงานอาชีพป.1 นะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะคะเรื่องงานเกษตรสัปดาห์ที่แล้วนักเรียนก็ได้เรียนกันไปแล้วถึงเรื่อง ความสำคัญของงานเกษตรนะคะและก็ประเภทของงานเกษตรในสัปดาห์นี้เราก็มาเจอกันในเรื่องการนำผลผลิตจากพืชและสัตว์ไปใช้ประโยชน์กันนะคะส่วนเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะนักเรียนก็ทราบแล้วนะคะว่าการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์เนี่ยก็เพื่อนำไปใช้ ประโยชน์นะคะทีนี้งานเกษตรเนี่ยเป็นการเพาะปลูกพืชต่างๆก็รวมไปถึงการเลี้ยงสัตว์นะคะเพื่อนำผลผลิตที่ได้จากการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์เนี่ยมาใช้ประโยชน์นะคะก็จะมีดังนี้นะคะเราก็ไปชมกันเลยค่ะ
นำมาประกอบอาหารหรือทำอาหารนั่นเองนะคะนำมาประกอบอาหาร เพื่อให้สมาชิกในครอบครัวรับประทานค่ะ จะได้อาหารที่สดสะอาดปลอดภัย ไม่มีสารพิษตกค้าง เพราะว่าเราปรุงอาหารเองภายในครอบครัวค่ะ
ข้อ2นะคะ นำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัวนะคะอย่างเช่นสมมุติว่าคุณครูเนี่ยปลูกมะม่วงไว้ออกผลผลิตเต็มต้นเลยนะคะแล้วก็ผลผลิตนั้นดกมาก ครูก็นำไปรับประทานพอไปรับประทานเสร็จเนี่ยก็เหลืออาจจะเน่าเสียก็เห็นว่า น่าจะนำไปจำหน่ายหรือไปขายที่ตลาดนั่นเองนะคะครูก็นำมะม่วงเนี่ยนำไปขายที่ตลาดเพื่อสร้างรายได้หรือเป็นการเพิ่มรายได้นั่นเองนะคะเราก็นำเงินเนี่ยมาใช้จ่ายในครอบครัวหรืออาจจะเหลือเก็บเหลือออมก็ได้นะคะเพื่อสมาชิกในครอบครัวของเรานะคะอันนี้ก็เป็นการนำไปจำหน่ายนั่นเองค่ะ ต่อไปก็ข้อ3นะคะ ข้อ3ก็คือการนำไปแปรรูปเพื่อเป็นการถนอมอาหารให้เก็บไว้รับประทานได้นานขึ้นหรือนำไปจำหน่าย เช่นมะม่วงทำเป็นมะม่วงกวนนะคะ คุณครูบอกแล้วว่า คุณครูปลูกมะม่วงเยอะมาก เหลือจากรับประทาน เหลือจากขายแล้วก็ดีเนาะ แล้วก็มันจะเน่าเสีย ครูก็นำมะม่วงเนี้ยมากวนนะคะ ก็จะได้เป็นมะม่วงกวนนะคะ ต่อไปนักเรียนก็มาดูกล้วย นักเรียนจะเห็นว่ากล้วยเนี่ยประโยชน์เยอะแยะมากมาย ถ้าเราปลูกกล้วยแล้วเหลือรับประทาน นักเรียนก็สามารถนำกล้วยเนี่ยไปทำกล้วยตากหรือกล้วยฉาบก็ได้นะคะ หรือไม่เนื้อไก่ เนื้อไก่เนี่ยลาเรา ไปทำลูกชิ้นก็ได้นะคะ อันนี้ก็สามารถ เก็บไว้ได้นานขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นผลผลิตจากการปลูกผักและผลไม้หรือการเลี้ยงสัตว์นะคะ ก็สามารถนำมาแปรรูปได้นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่3นะคะ การนำไปแปรรูปเพื่อเป็นการถนอมอาหาร ให้เก็บไว้รับประทานได้นานขึ้น หรือจำหน่าย เช่น คุณครูบอกแล้วว่าคุณครูเนี่ยปลูกมะม่วง เพราะฉะนั้นมะม่วงเนี่ยเหลือจากการ รับประทานจำหน่ายแล้ว ครูก็นำมะม่วงเนี่ยไปกวนแปรรูปเป็นมะม่วงกวนนั่นเองค่ะ หรือเช่นปลูก กล้วย ก็ได้ผลผลิตจากกล้วยมากมาย นักเรียนก็สามารถนำกล้วยเนี่ยไปทำกล้วยตากหรือกล้วยฉาบก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นหรือแม้แต่เนื้อไก่หรือเราเลี้ยงไก่นะคะ เราก็จะได้เนื้อไก่รับประทาน แล้วก็ไก่เนี่ยออกไข่ แล้วก็สามารถนำไข่ไปทำไข่เค็มเพื่อเป็นการถนอมอาหารไว้รับประทานได้นานขึ้นนั่นเองนะคะ หรือเนื้อไก่เรานำไปทำเป็นลูกชิ้นก็ได้นะคะ เรานำไปจำหน่ายก็ได้ผลผลิตจากการที่เราปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์นะคะ อันนี้ก็เป็นการถนอมอาหารนั่นเองค่ะ ต่อไปก็เป็นแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดก็จะมี 5 ข้อให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ โดยนักเรียนเขียนว่ากอไก่ขอไข่หรือคอควายนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 และข้อที่4เนี่ยก็ให้นักเรียนเขียนว่านักเรียนชอบทานผลไม้อะไร ตอบมา1อย่างก็ได้นะคะ ข้อ4ก็นักเรียนชอบเลี้ยงสัตว์อะไรก็เขียนมา1ชนิดก็ได้นะคะส่วนข้อ5นักเรียนก็เขียนว่ากอไก่หรือคอไข่คอควายก็ได้นะคะ ทำลงในสมุดแล้วถ่ายลงในไลน์นะคะ ในไลน์ส่วนตัวคุณครูนะคะ ไม่ต้องรีบทำนะลูก ค่อยๆทำไป มี5ข้อนะคะ ค่ะในสัปดาห์นี้ก็จบเนื้อหาเพียงเท่านี้นะคะก็คุณครูก็ขอสรุปการนำผลผลิตจากพืชและสัตว์ไปใช้ประโยชน์นะคะก็มีด้วยกันทั้งหมด3ข้อ ข้อที่1นำไปประกอบอาหารรับประทานกันในครอบครัวอันนี้ก็ปลอดภัยจากการใช้สารเคมีและก็ได้ผักที่สดผลไม้ที่สดนะคะต่อไปข้อ2ค่ะนำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัวอันนี้ก็เป็นการปลูกผักหรือผลไม้ที่เหลือจากรับประทานหรือเราปลูกและได้ผลผลิตที่มากเราก็สามารถนำไปจำหน่ายได้นะคะเพื่อเสริมสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะคะต่อไปข้อ3ค่ะนำไปแปรรูปเพื่อเป็นการถนอมอาหารไว้ใช้รับประทานได้นานๆแต่ถ้าเรามีจำนวนมากเราก็สามารถนำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะคะเพื่อนำเงินนั้นมาใช้จ่ายในครอบครัวหรือเก็บออมก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของการทำงานเกษตรนะคะ จากนั้นนักเรียนจะเห็นว่าการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ไว้รับประทานเองเนี่ยเป็นการช่วยประหยัดรายจ่ายของครอบครัวทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจในการทำการเกษตรและได้ผลผลิตที่ปลอดภัยจากการใช้สารเคมีและก็ได้ผักสดสะอาดนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็เป็นการรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและครอบครัวนะคะเป็นยังไงคะเด็กๆจากการชมคลิปวิดีโอนะคะคุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะเด็กๆ